ใครกันวาเอ่ยลูก ฮะ <laughs> โอ้ยเสื้อกันหนาวหลุดไปไหนอ่ะ ฮะเสื้อกันหนาวหลุดไปไหน เสื้อกันหนาวหายไปไหน มา มา เล่นตัวทำไมลูก อืม <laughs> อ่าไหนถ่ายรูปด้วยกันหน่อยดิ อาจจะไม่ใกล้ลูกเข้ากล้องด้วยกันก่อน อะไรอ่ะโอ้ยน่ารักมากลูก เจริญเติบโตนะลูกนะกินเยอะๆ อืมกินเก่งๆ <laughs> หาลูกมา กลัวทำไม มาเลยเพื่อนเขายังมาเลยมาลูกมาไม่ต้องกลัว เออมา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 เก่งมากเก่งมากมาเลยลูกมา มาเลยมาเลยเออมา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  เออมามา มาเร็ว มาลูกมา มา อืม